มือชาบ่ ตีนชาบ่ นิ้วล็อกพร้อม มานี้ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มา ตามมา เข้าป่าหาสมุนไพร เนี่ย จังเสีย เป็นเครือหยาบยางอยู่ <laughs> นี่นะครับ เป็นเถาเป็นเครือขึ้นไปพุ้นละ สิตัดเอาก่อน จึ๊บ ดึง พุ้นละ <laughs> ได้มาแล้ว เครือบอระเพ็ดนะครับ หรือว่าเครือกอฮอบ้านเฮานั่นแหละ เฮาก็สิมาหั่นเป็นตอนน้อยๆ นะครับ หั่นประมาณจังซี่นะครับ นี่ประมาณจังซี่ หั่นเอาจากสองสามท่อน นี่ นี่ หั่นไปสองสามท่อน ได้แบบนี้แล้วนะครับ เครือบอระเพ็ด ตอนน้อยๆ หาโซดามา แช่เย็นแฮ่งดี ปิ้ง บัดทีนี้ก็ตามด้วยไอ้เครือบอระเพ็ดนะครับ หย่อนเข้าไปเลย นี่นะครับ โอ้ล่ะ มันสิฟูขึ้นเลย <laughs> หย่อนลงไปนะ อันนี้แค่เครือบอระเพ็ดกับโซดาซื่อๆ นะครับ หย่อน ส่ำนี้แช่ไว้จัก 5 ถึง 10 นาทีก็รู้เรื่องนะครับ มันก็สิออกรสขมแน่ กินเป็นประจำเท่านั้นเอง ง่ายๆ เดี๋ยวสิลองซิมให้เบิ่ง มันสิออกขมออกซ่านะครับ เนี่ย เริ่มขมแล้ว เริ่มขมคอ <laughs> แต่ว่าดีนะครับ ดีนะครับ ไอ้โซดานี่ เพราะว่ามันสิทำให้กระจายเข้าสู่ร่างกายของเฮาได้ดีนะครับ ถ้าโซดาเย็นโซดาซ่า สุดยอด แล้วอีกหนึ่งวิธี หาโคกมา จะทำให้ดูนะครับ เฮาก็เปิดโคกซื่อๆ นี่แหละ <laughs> เปิดนะครับ นี่ แล้วเฮาก็หย่อนไอ้เครือบอระเพ็ดใส่นะ มันก็สิฟูนะครับ นะ <laughs> จะประมาณเดียวกันนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็แช่ไว้ ถ้าอันนั้นอีหลีก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่บ่เกินนะครับ เฮาก็กินได้เลย อันนี้มันสิไปแก้พวกมือชา เท้าชา นิ้วล็อกนะครับ ถ้านิ้วล็อกนี่ก็ใช้เวลาโดนแน่ก็สิประมาณเดือนกว่า 2 เดือนประมาณนะครับ อันนี้เฮากินจังซี่ได้เลย มันก็สิออก อันนี้ออกหวานออกขมนะครับ ส่วนมากสิขมนั่นแหละหลายกว่า โอ้ ติดคอแล้ว <laughs> ถ้าผู้ใดเป็นตามที่ว่ามาก็ลองหามาทำนะครับ สองวิธีนี่ด้วยเครือบอระเพ็ดก็แช่หย่อน แช่หย่อน แช่หย่อนไว้กินซื่อๆ นี่แหละนะครับ ถ้าเฮาสิดองไว้ก็ เอาไว้อุณหภูมิห้องนะครับ บ่ต้องปิดฝาแน่นนะครับ เดี๋ยวมันสิฟู่เลย <laughs> อันนี้ความดันมันสูงนะครับ เฮาก็เปิดรวมๆ ด้วยอาการมือชา นิ้วชา ตีนชา นิ้วล็อกจั่งซี้นี่ คนเป็นกันเยอะนะครับ ถ้าอายุสูงๆ ขึ้น จั่งเจ้าจั่งข้อยจั่งซี้ละดา <laughs> อันนี้บ่แม่นเว้าซื่อๆ บ่แม่นเว้าแบบเลื่อนลอยนะครับ อันนี้เฮาอาศัยประสบการณ์ FC หลายๆ คนนั่นแหละนะครับ เพิ่นเม้นมาบอกว่ามันอาการดีขึ้นอีหลี จั่งนำมาบอก บ่ยากดอก ถ้าสิหา ถ้าสิเฮ็ด บ่เปลืองตังค์จ้อย สวัสดีครับ